สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ อี พี ที่ สิบสาม ไลฟ์นะครับ ประชาสัมพันธ์อันนี้ Official แล้วนะครับ จี จี อ่าโครงการนี้นะครับ ก็เป็นโครงการอบรมฟรีนะครับ ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ ก็จัดร่วมกับ อุ้ย สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์นะครับผม รุ่นแรกก่อน เปิดรับสมัครรุ่นแรกก่อนนะครับสวัสดีทั้งสองช่องทางนะครับ ทั้ง YouTube Channel แคท i Draw แล้วก็เพจสอนอบรมเขียนแบบ เครื่องกล ทรี ดี แคท นะครับ ท่านใดเห็นแล้วก็สมัครแล้วก็โอเค ไม่เป็นไร แล้วก็เจอกันนะครับ เดี๋ยวมาดูในรายละเอียดก่อนนะครับ เริ่มเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ อ่า โครงการนี้เป็นโครงการที่ผมทำร่วมกับ เอ เอ็ม เอ นะครับ เรียกสั้นๆแล้วกันนะครับ เอ เอ็ม เอ อ่า ก็เดี๋ยววันนี้จะพูดถึงเรื่อง learning path ก็คือเส้นทางในการอบรมนะครับ แล้วก็ course outline รายละเอียดของหลักสูตร แล้วก็การลงทะเบียนนะครับ คน train ก็จะมีผมนะครับ แล้วก็จะมีน้องอีกคนหนึ่งนะครับ ก็ มันจะมีอยู่สี่โมดูลนะ เดี๋ยวก็ต้องดูช่วงนะครับ ก็จะสลับผลัดเปลี่ยนกันกัน train เอานะครับ อ่ะ น้องคนนี้นะ ประโนตนะครับช่วยกัน Learning Path นะครับ ไม่มีอะไรมากเลย แต่ตอนแรกที่ present ไปเนี่ยจะเป็นการเเรียนทีเดียวสี่โมดูลนะครับ เรียนทีเดียวสี่โมดูลเลย ซึ่ง พิจารณาแล้วมันก็ใช้ระยะเวลานานเกินไปนะครับ เราจะเปิดเฉพาะสองโมดูล แล้วก็สองโมดูลที่เป็นสองโมดูลให้หลังที่เป็นตัว ทรี ดี Printer เดี๋ยวผมจะ ประชาสัมพันธ์อีกทีหนึ่ง พูดถึงรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า ก็จะมี Dimension ที่หนึ่งกับสองนะครับ หนึ่งก็จะเป็นตัว Engineering แคท for Mechatronic System นะครับ ก็จะเป็นการใช้งาน แคท Design หรือว่า ทรี ดี แคท ในงาน Mechatronic นะครับ พวก Workflow Workshop อะไรต่างๆ ก็จะเป็นเครื่องจักร เป็นพวก Automation Machine ซะส่วนใหญ่ นะครับ คำถามคือ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยตอบแล้วกัน อ่าแล้วก็ Dimension ที่สองก็จะเป็น Engineering ซี เอ ดี for Mechatronic System Advanced นะครับ อย่างละ สามสิบ ชั่วโมงนะครับ สามสิบ ชั่วโมงก็คือเอ่อสี่วันนะครับ สี่ วัน วันละ แปด ชั่วโมงนะครับ วันละ แปด ชั่วโมง ประมาณนี้นะแป๊บหนึ่งนะ เพี้ยนๆอ่ะก็จะอย่างละ สามสิบ ชั่วโมง โอเคนะครับ สอง สองรูปแบบวางไว้ก่อนก็ได้ครับมาดูโครงสร้างของหลักสูตรนะครับ เรามีอะไรบ้าง โมดูลที่หนึ่งผมเรียกเป็นโมดูลแล้วกันนะ จะได้ไม่สับสน ก็จะเรียนกัน สี่ วันนะครับ เรียนกัน สี่ วัน สามสิบ ชั่วโมง วันที่หนึ่งก็จะพูดถึงเรื่อง Fundamental ทรี ดี แคด คือมีบทบาทอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์ที่เราใช้ในโมดูลที่หนึ่งเป็น Autodesk Inventor นะครับ อ่า เป็น Autodesk Inventor เราเวลาเรา train เสร็จเนี่ย อ่า เราสามารถใช้ Education License ไปลงทะเบียนรับสิทธิ์เพื่อการศึกษาได้ ดังนั้นมันก็สามารถไปต่อยอดได้นะ อ่า โดยที่ไม่ต้องไปแคร็กอะไรให้มันมีปัญหา โอเคไหม อ่า แล้วก็เรียนรู้เรื่องพวก Work Feature Application Option การปรับ Visualize Style นะครับ แล้วก็ Introduction to ทู ดี Sketch Basic Sketch Dimension Constraint Geometry Constraint แล้วก็ Align Assignment นะครับ อ่า วันที่สองก็จะพูดถึงเรื่อง Fundamental ทรี ดี แคด เหมือนเดิมนะครับ โอ้ย อันนี้เหมือนซ้ำป่ะนี่ <laughs> อ่า โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวก่อน หาใหม่ก่อนแป๊บหนึ่งนะแต่ก่อนเราเรียนกันห้าวัน แต่ผมว่ามันมันใช้เวลานานไป หมายถึงช่วงเวลานะครับ แป๊บหนึ่งนะ นี่สิโธ่อายครู่นะ Stop share ก่อน Oh my goodness สักครู่นะพี่พรีโชว์อ่าอันนี้ถูกแล้ว From current slide swap อ่ากลับมานะครับ วันที่สองก็จะพูดถึงเรื่อง intro to solid modeling นะครับ แล้วก็ generate cross section ไอ้ generate cross section เนี่ยจะต้องพูดถึงเรื่องการอ่านแบบด้วยนะ อ่า แล้วก็การใช้ work feature base sketch base feature secondary feature project geometry นะครับ แล้วก็ physical model material modeling assignment วันที่สามก็จะพูดถึงเรื่อง assembly นะครับ อ่า assembly ก็จะเป็นพวก assembly environment concept design bottom up design แล้วก็ top down design ถัดมาก็จะเป็นการใช้ ทรี ดี constraint productivity tool นะครับ แล้วก็ drive constraint visibility enable section ซี จี occupancy แล้วก็ assignment นะครับ อันนี้คือวันที่ สาม วันที่ สี่ ก็จะพูดถึงเรื่อง presentation assembly sequence หรือว่าตัวที่เป็น explode นั่นแหละ presentation timeline record แล้วก็ animation นะครับ assembly browser assembly tool บี โอ เอ็ม part list basic drawing design บี โอ เอ็ม manufacturing drawing แล้วก็ drawing template and layer นะครับ วันที่ สี่ นี้ก็จะพูดกันเยอะนิดนึงเรื่อง documentation นะครับ อันนี้ก็สำคัญ อันนี้คือโมดูลที่ หนึ่ง นะครับ Engineering ซี เอ ดี for Mechatronic System Application สามสิบ ชั่วโมง ถ้าเราลงแล้วเราจะต้องโดน สอง โมดูลนี้นะ ต้องเรียนให้ครบนะครับ โมดูลที่ สอง ก็จะพูดถึงเรื่อง Advanced อ่า Advanced มี สี่ วัน สามสิบ ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับ วันที่ หนึ่ง ก็จะพูดถึงเรื่อง ทู ดี และ ทรี ดี Sketch นะครับ แล้วก็ Multi Body Part Modeling Top Down Design นั่นแหละ แล้วก็ Advanced Geometry Create Tool Bend Part Unwrap Work Feature Area Loft พวกนี้นะครับ จะต้องนำมาประยุกต์ใช้ แล้วก็ Generative Design using Shape Generator Create and Edit Basic Surface นะครับ แล้วก็ Model State iFeature and iPart นะครับ พวก Design Automation พวกนี้ก็จะเริ่มเอามาใช้ในโมดูลที่ สอง นะครับผม รับ ยี่สิบ คนเท่านั้น เมื่อกี้ สิบแปด คนแล้ว <laughs> อ่า แป๊บหนึ่งนะ หลักสูตรที่ผมเรียน อ่า <laughs> ไม่ใช่ หลักสูตรที่ผมสอนเนี่ย ลุกแรปเปอร์ครับวันนี้ผมสมัครไปแล้วครับ หลักสูตรที่ผมสอนเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะผ่านทุกคน เพราะมันมีการประเมินผลนะครับ ผมขึ้นชื่อในการประเมินผลอยู่แล้ว เข้าทุกเข้าทุกคลาสแต่ไม่ส่งงานก็จบเหมือนกันนะครับ วันที่หนึ่งก็จะอ่าวันหนึ่งวันที่หนึ่งพูดไปแล้วในเรื่อง Advanced แล้วก็วันที่สองจะพูดเรื่อง Import Data นะครับ แน่นอนมันต้องมีการทำงานร่วมกับไฟล์ แคด นามสกุลอื่น อยู่แล้ว อย่างเช่นเราดาวน์โหลดมอเตอร์มาดาวน์โหลดพวก Actuator มาบางทีมันไม่ได้มาจาก Inventor แต่ แต่นั่นมันคือแต่ก่อนนะ เดี๋ยวนี้พวก Mitsumi พวก AirTag พวกนี้เขามีไฟล์ Inventor ให้อยู่แล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรทำงานร่วมกันเป็น Reverse Engineering ก็ดีไปนะครับ แล้วก็การแก้ไขพวก part ที่มันเป็น Third Party พวกนี้จะมีวิธีการยังไง Working with AutoCAD ดี ดับเบิลยู จี ยุคนี้ก็ยังปฏิเสธไม่ได้ว่าเราจะต้องทำงานร่วมกับ AutoCAD นะครับ ผมบอกเลยว่าปฏิเสธไม่ได้ คุณจะเอาไฟล์เข้าเครื่อง Laser Cut เนี่ย คุณไปแล้ว ดี ดับเบิลยู จี นะครับ ส่ง ไอ ดี ดับเบิลยู หรือว่าส่ง ดี ดับเบิลยู จี Inventor เข้าไปตรงๆไม่ได้ ต้อง Export เป็นหนึ่งต่อหนึ่งอะไรก็มีวิธีการนะครับ Analysis Tool Emboss and Decal Feature Advanced Drawing Tool พวก iPart Table Surface ใน Drawing เนี่ยมันมีวิธีการ Set up ยังไง เพื่อที่จะให้มันโชว์แบบนู้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ Custom Sketch Surface Repair Environment ก็จะเป็นการซ่อมผิวนั่นเอง ซ่อมผิวด้วย Inventor ก็จะทำได้ประมาณหนึ่งแต่มันพ่วงด้วย Fusion อันนี้ก็คือมันก็จะขยายศักยภาพในการทำงานด้าน Reverse Engineering เพิ่มขึ้นมาอีก ส่วนที่ สาม หรือว่าวันที่ สาม เป็นเรื่องของ Assembly เมื่อกี้ Advanced Part นะ อันนี้จะเป็น Advanced Assembly จะพูดถึงเรื่องอะไร Apply Motion Existing Assembly Constraint ก็คือการใช้ Constraint ในการทำ motion นั่นแหละ Transitional Constraint Introduction to Top Down Design พวกนี้เราจะต้องใช้ทั้งหมดเลยนะครับ เวลาเราไปออกแบบเครื่องจักรพวก Automation อะไรก็แล้วแต่ คอนเซปต์เรายังไม่นิ่ง เราต้อง Top Down Design ไปก่อน เพื่อที่จะดูขอบเขตนะครับ แล้วก็เครื่องมือสำหรับ Top Down Design อย่างเช่นพวก Associative Link การแก้ไขการ Adaptive Part Multi Body พวกนี้จะถูกนำมาใช้ มี Workflow ในการทำงานยังไง โอเค เราเข้าใจว่าพวกเราทำได้ แต่เรียนกับผมเนี่ยผมจะสอนกระบวนการแล้วก็ Workflow ในการทำงานนะครับ ตามลำดับขั้นตอนที่มันสร้างความผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นเรื่องของการ create positional representation to review motion evaluate the position of assembly นะครับ ก็คือการเช็ค component เช็คตำแหน่งดูคีย์ของ motion ว่าจะเอามาใช้งานใน document หรือว่าในตัว drawing ยังไง ท้ายสุดวันที่สามจะพูดถึงเรื่องการ simplify จริงๆแล้ว simplify ในใน stream อะผมก็เขาเรียกว่าอะไรก็ stream สอนไปหลายทีแล้ว แต่เชื่อเถอะครับว่าผมสอนเรื่องเดียวกันในคลาสกับ stream คนละแบบนะครับอ่าเพราะว่าเรามีเวลามากกว่าเรา concentrate โฟกัสกับคนเรียนได้มากกว่า มันมีความต่างอยู่แล้ว ถึงเนื้อหามันจะแบบฉบับเดียวกันก็ตามนะครับอ่าวันที่สี่ create model state นะครับ and assembly นะครับ แล้วก็ customize version อ่าการใช้เวอร์ชันก็มีผลนะครับในการดีไซน์ แล้วก็ create render ก็คือการทำ Inventor Studio นั่นแหละนะครับ ก็จะเริ่มการทำ presentation แล้ว แล้วก็ design accelerator การใช้ frame generator ที่ผมทำ stream ไปครั้งที่แล้ว อี พี ที่ สิบสอง นะ ไปดู แต่นั่นคือคร่าวๆนะอ่าการ customize standard นะครับ แล้วก็การ duplicate component ก็คืออะไรที่มันเหมือนกันเราสามารถจะ copy แล้วจะไปจัดการกับ weldment ยังไง ไปจัดการกับตัว part list ยังไง พวกนี้ก็จะมีวิธีการ อันนี้คือ สอง โมดูลที่เราจะเจอก่อนนะครับ อ่า รุ่นที่หนึ่งนะครับ ก็จะเปิดวันที่ สามถึงหก ตุลานะครับ สามถึงหก ตุลาเป็นออนไลน์นะครับ เป็นออนไลน์จริงๆแล้วเนี่ย คนที่เรียนกับผมในคอร์ส Advanced เนี่ย จะรู้ว่าไม่ใช่ สองหมื่น แน่นอนนะครับ จะรู้ว่าไม่ใช่ สองหมื่น แน่นอน คอร์สหนึ่งเนี่ยผมคิดต่อคนเนี่ยแพงมากนะครับ ถ้าเป็นเอกชนผมบอกเลย อันนี้ผมเอามาทำให้พวกเราทุกคน ถ้าใครมีโอกาส ผมบอกเลยว่าอย่าพลาด เพราะนานๆผมทำทีนะครับ อ่า คอร์สที่สองก็จะเป็นวันที่ สิบถึงสิบสาม อยู่ในเดือนตุลาคมเหมือนกันนะครับ คนที่สมัครเข้ามาจะต้องลงสองคอร์สนี้ นะครับ หรือเราบอกว่า ลงสองคอร์สนี้เสร็จจะข้ามไปที่ ทรี ดี Printer เลยได้ไหม ก็ได้ ก็แล้วแต่ใครสะดวกสี่คอร์สก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้คือเรายังไม่ได้เปิดรับใน เขาเรียกว่าอะไร ในรุ่นที่สองนะครับ ก็ สแกน ตาม คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ มี ไลน์ Group แล้วก็ Register จะเข้าไปเจอกับเจ้าหน้าที่สุดหล่อ <laughs> นะครับผม อ่า รุ่นต่อไปเนี่ยก็จะเป็นวันที่ หกถึงเก้า นะครับ หกถึงเก้า ตัว Register ยังก่อน แจ้ง schedule ไว้คร่าวๆนะครับ หกถึงเก้า ธันวา ก็ในช่วงก่อนปีใหม่นะครับ เก็บเกี่ยวเลย ช่วงงานกำลังว่างกำลัง shutdown เอ่อ โรงงาน shutdown รายการผลิตก็หาเวลามาเรียนนะครับ เพราะปีใหม่ผมก็จะไปเที่ยวเหมือนกัน <laughs> เดือนแห่งการสังสรรค์น่ะ เออ แล้วก็ โมดูลที่สองในเดือนเดียวกันนั่นแหละ สิบสามถึงสิบหก ธันวานะครับ เออ ตัว Basic Advanced เนี่ย ถัดมา เปิดปีใหม่มา วันที่ สามสิบเอ็ด มกรานะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราถึง สาม อีหยังอะ กุมภา นะครับ โมดูลที่สองก็จะเป็นวันที่ สิบสี่ กุมภาถึง สิบเจ็ด กุมภานะครับ ต่อเนื่องจัดให้ยาวๆ นะครับ แล้วก็ รุ่นที่สี่ เมื่อกี้รุ่นที่สามนะ ก็จะเป็นวันที่ สาม สี่ ห้า เจ็ด นะครับ เมษา แล้วก็ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด นะครับ ใน Advanced นะครับ เมษาเหมือนกัน เอาไป สี่ รุ่นก่อนนะครับ เอาไป สี่ รุ่นก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไป เขาเรียกว่าอะไร ไปในโมดูลที่มันเป็น ทรี ดี Printer ผมบอกเลยว่าการเรียน ทรี ดี Printer เราจะหาเรียนคอร์สแบบนี้ไม่ได้จากที่ไหนอีกนะครับ เพราะว่าลองไปหาดูนะครับ ไม่มี เราจะได้ปริ้นงานจริง เราจะได้ทำโปรเจกต์ เราจะได้ทำ เอาหลายอย่าง อย่างที่บอกว่ามันได้เวิร์กช็อป มันได้ไอเดีย และที่สำคัญ ส่วนมากคนที่สมัครเข้ามาจะเป็นเจ้าของกิจการ เป็นเจ้าของโรงงาน เป็นผู้จัดการ เป็นวิศวกร คุณได้ connection เพราะฉะนั้นมา train นะครับ ผมไม่ค่อยเปิดบ่อยนะครับ ยังไงฝากประชาสัมพันธ์นะครับ แชร์ผ่านเพจผมออกไปก็ได้นะครับผม อ่า ขอบคุณครับ <laughs> ก็จะมีประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามในเรื่องของ อ่าการฝึกอบรมไว้ด้วยนะครับ อันนี้ที่สมัครได้ก็จะมีโมดูลหนึ่ง สองสมัครได้เลยนะครับสำหรับคนที่สมัครมาแล้วก็เจอกันวันที่สามตุลาคมนะครับเจอกันวันที่สาม เป็นออนไลน์นะครับเป็นออนไลน์ถามว่าทำไมสองโมดูลนี้มันเป็นออนไลน์เพราะเรายังไม่มีเวิร์กช็อปในการทำโปรเจกต์ทำ ทรี ดี Printer ยังไม่ได้ยุ่งเรื่องพวกนี้ถ้าเป็นโมดูลที่สามที่สี่จะต้องเป็น onsite นะ อ่าจะต้องเป็น onsite นะ แล้วก็การ train ก็จะเป็นการเปิดกล้องนะฮะ ถ้าเป็นโครงการเรียนกับผมก็จะต้องเปิดกล้องอันนี้ต้องขอความกรุณานิดนึงนะครับผม อ่าแล้วก็จะมี test บ่อยๆ อ่าว่าจะพูดอะไรอีก อ่าก็จะประมาณนี้นะ เพื่อนๆก็ลองไป สมัครดูถ้าท่านใดติดตรงไหนหรือว่ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติม inbox มาที่เพจได้เลย นะครับ inbox มาที่เพจได้เลย อ๋อผมซ่อนไอคอนไป เอ่อ อ่า เดี๋ยวก่อนจะจบ stream เนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้ง ข่าวสารข่าวสาร ไว้สักนิดหนึ่งนอกเหนือจากการฝึกอบรมแล้วนะครับก็ อ่ะสถานที่นะครับเมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าบอกหรือยัง สถานที่ก็จะเป็นสถาบัน นี่ครับ สถาบันพัฒนาบุคลากร เทคโนโลยีอัตโนมัติและแมคคาทรอนิกส์อยู่ขอนแก่นนะครับตำบลบ้านเป็ดนะครับก็ไป search หาข้อมูลได้ จากโคราชไปก็สามชั่วโมงถ้าจากกรุงเทพมาก็นั่งเครื่องมาเลยแต่ถ้าไม่นั่งเครื่องก็ประมาณสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงโดยประมาณนะถ้าขับเก้าสิบ ร้อย เก้าสิบ ร้อยเดี๋ยวนี้ทางดีก็คงไม่นานถึงขนาดห้าชั่วโมงหรอกนะครับ อันนี้เป็นสำหรับคลาสที่เป็น onsite นะครับวางแผนเผื่อไว้แต่สองคลาสแรกนะครับก็จะเป็นออนไลน์ อ่า โอเค สำหรับวันนี้น่าจะพอแค่นี้แหละ จะได้ ไม่สับสนนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเราเจอ stream กันใน stream ถัดไป ก็จะเป็นการทำพวก conveyor นะครับเอามาแชร์เฉยๆผมก็ไม่ได้ expert เรื่อง conveyor แต่มีคนถามเข้ามานะครับสมาชิกว่าพี่ถ้าเกิดผมจะทำเป็น conveyor แบบนี้อะไรพวกนี้จะทำยังไงนะครับก็เดี๋ยวขอทำโมดูลตัวอย่างก่อนนะ เอางานลูกค้ามาโชว์ให้ดูไม่ได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำก่อนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามยังไงก็ฝากโครงการดีๆนี้เก็บไว้ถือว่าเป็นของขวัญปลายปีให้กับพวกเรา ผมพูดอยู่เสมอว่าไม่มีอะไรลงทุนแล้ว เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีขาดทุนเลยนะครับ ลงทุนเรื่องความรู้เนี่ยลงทุนไปเลย อันนี้เป็นคลาสฟรีนะครับที่มีคุณภาพไม่ใช่คลาสฟรีที่ไม่มีคุณภาพนะครับ ลองสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ติดตรงไหนสงสัยข้อมูลตรงไหนก็ inbox เข้าไปถามที่ เค ไอ เอส ดี เอ็ม เอ ก็ได้ที่เพจ Facebook หรือว่าเพจ Facebook สองลงเขียนแบบเครื่องกล ที ดี แคท ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับวันนี้ผมแอดมินอุ้ยขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สมัคร <laughs> สมัครสมาชิกทางช่อง YouTube เข้ามากันเยอะเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ <coughs> บ๊ายบาย